สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาตัดกล้วยครับ มี เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย มีเหลืองสุกอันนึงอะ โอ้แต่มันก็แตกอะเพื่อนๆ มันแก่จริงไหมเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับ เนี่ยเหลืองจากการแตกเนี่ยครับ แต่เนี้ยก็แก่แล้วแหละเนาะ ต้นนี้แตกเยอะครับ แล้วก็ ออกเหลืองๆอย่างนี้แหละ ดูจากนี้ก็สีผิวได้แล้วนะครับ เหลี่ยมก็คมขึ้นเยอะ ก็กลมขึ้นเยอะแล้วนะครับ แต่ก็มันมีแตกสุก เพื่อนๆว่าเราควรตัดเลยไหม เอาไว้อีกหน่อยดีกว่านะครับ <laughs> ตอนแรกจะพาเพื่อนมาตัดเพราะมันสุก แต่มาดูอีกทีมันแตกนะครับ แต่แตกแล้วก็สุกแสดงว่าเขาก็แก่พอได้แล้วนะครับ แต่เราจะเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ